วันนี้แอดจะมาแนะนำต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เรียกว่าไม้เต็ง หรือภาษาพื้นบ้านของแอดเรียกว่าต้นประเจาะซึ่งมาจากภาษาเขมร ต้นนี้จะมี เนื้อไม้ที่แข็งทนทาน ทนกับทุกสภาพอากาศของเมืองไทยได้เป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้นเราจึงนิยมนำมาทำเฟอร์นิเจอร์ สามารถตั้งภายในหรือภายนอกอาคารได้ ต้นตัวนี้จะทนแดดทนฝนได้เป็นอย่างดี เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ปลวก มอดจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ลักษณะลำต้นเป็นเปลาตรงหรือมักคดงอไม่ค่อยตรงนะคะ มีความสูงได้ประมาณ สิบถึงสามสิบ เมตร เปลือกต้นด้านนอกเป็นสีน้ำตาลเทาแตกร่อง ส่วนเปลือกต้นด้านในจะมีสีน้ำตาลแกมเหลือง กระพี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ
ค่ะแอดมินจะพามาดูการวัดรอบของต้นไม้นะคะ ตัวนี้คือไม้เต็งนะคะ อันนี้เราจะมาวัดรอบกัน ขนาดของต้นนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนนะคะ
เรามาดูลักษณะใบของต้นเต็งกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบที่ร่วงลงมาจากต้นแล้วนะคะ ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับกัน รูปใบขอบขนานหรือรูปทรงรี โดยใบมีความกว้างประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร และมีความยาวประมาณ สิบถึงสิบหก เซนติเมตร ใบมีสีเขียวอมเหลืองนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นใบที่อยู่ในต้นที่เป็นใบสดนะคะ ต้นเต็งจะออกดอกเป็นช่อแยกแขนงตามปลายกิ่งนะคะ และจะมีกลิ่นหอมด้วย และจะออกดอกในช่วงประมาณเดือนกุมภาถึงพฤษภานะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างสินค้าที่ผลิตมาจากไม้เต็งนะคะ นี่เป็นมานั่งที่ทางร้านเราทำมาจากไม้เต็งนะคะ สินค้าสวยมากๆเลยนะ ส่วนช่องทางการติดต่อของเรานะคะ จะมีทางเพจพิศเพือง ไอ จี พิศเพือง เพจ เค ดาร์ และ ไอ จี เค ดาร์ นะคะ ส่วนเบอร์ติดต่อคือ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ